Okay.
Oh, like that.
Yes.
And eat.
And eat.
Oh. Nice, honey. นะ
สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคน เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นออมสินกินกับตาหมูนะคะ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆขนมหวานบ้านเพิ่นน่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะ แล้วก็ใส่มัสตาร์ดนะ มัสตาร์ดก็เหมือนคล้ายๆกะทิบ้านเฮาแหละ เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดขนมหวานเฮาจะใส่กะทิแม่นบ่ค่ะ แต่ของเขาน่ะเวลาเฮ็ดขนมหวานนะคะ เขาจะใส่ตัวครีมมัสตาร์ดแบบนี้นะคะ ความเข้มข้นนะคะ ความหวาน ความกลมกล่อม อิหยังประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเข้ากันกับรสชาติขนมหวานของเขานะ มื้อนี้นะคะ ออมสินจะไปทางไหน มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อพ่อแม่พี่น้อง วันอาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะ มาที่เกรกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่จะกินขนมนะคะ กินข้าวนั่นแหละ ว่าง่ายๆนะทุกคน แล้วก็พร้อมจะเดินทางไปแกรนชีเนาะ ร้านเกรกนะคะ ถ้าเปรียบเทียบแบบอาหารไทยของเฮาก็สิเหมือนข้าวราดแกงนะ เอาง่ายๆนะทุกคน เฮาไปหม่องใดเฮาก็พ้อจั่งซี้นะ แต่ว่าเกรกเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกขนมปัง พวกเบคอนแบบกินง่ายๆ กินข้าวเช้าง่ายๆ มีเบคอน มีขนมปัง มีกาแฟ นี่คือจบนะคะ กินเสร็จก็ออกเดินทางกันนะคะ ไปได้ประมาณสักประมาณครึ่งทางแล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็เติมลมรถสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าลมรถต้องเติมนะ เฮาขึ้นเขาเนาะ เฮาไปทางภาคเหนือเนาะ ออมสินนะคะ เดินทางจากดันดีนะ ไปแกรนชีนะ ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะทุกคน ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ เนี่ยออมสินนะก็เลยเฮ็ดเป็น EP ไป ถ่ายบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกคนได้เบิ่งท้องถนนเนาะค่ะ ผ่านหมู่บ้าน ผ่านเมืองอีหยังแหน่ ก็สิมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังเนาะค่ะ หม่องแนวใดจำได้นะ ถ้าจำบ่ได้ก็คือจะบ่เว้าเนาะจ้ะพ่อพี่น้อง ตรงนี้นะคะ กับเส้นทางแถวชนบทนะคะ หมู่บ้านเขาจะห่างกันเยอะมากเลยทุกคน หม่องนี้นะคะ ที่ออมสินให้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งนะ หมู่เจ้าสังเกตดีๆเด้อว่าข้อยถ่ายนะ ข้อยจะจับเป็นระยะระยะไป เห็นบ่ค่ะ แถวบ้านมันจะบ่มีหมู่บ้านเนาะ ถ้ามีหมู่บ้านออมสินจะถ่ายมาให้ หม่องนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมเด้อ บ่แม่นหมู่บ้าน ฝั่งทางตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นหม่องจอดรถของทางโรงแรมที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ บริเวณนี้ก็สิมีการซ่อมถนนอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าสะพานมันพังนะ เขาเจ้านะคะ ก็สิซ่อมทั้งสะพานแล้วก็ถนนนะคะ ให้มันดีนะคะ เพราะว่าทางนี้จะไปทางแกรนชีนะ เส้นทางนี้จะเดินทางไปแกรนชีกัน เอา มาลุ้นกันต่อนะทุกคน หลังจากที่ขับผ่านโรงแรมไปแล้ว เฮาสิเห็นบ้านอีกบ่ อันนี้นะคะ บ่แม่นบ้านเด้อค่ะ จะเป็นไอ้ เขาเอิ้นหยังนะ หม่องขายของอีกหม่องหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ท้องทุ่งนาผ่านไปนะคะ ท้องถนนผ่านไป สังเกตบ่จ้าว่าออมสินเนี่ยจะถ่ายเป็นแบบว่าไปเรื่อยๆนะ แล้วหมู่เจ้าสิเห็นว่ามันบ่มีบ้านนะ ถามว่าถนนน่ะ ไปแบบเนี้ยไกลๆ หมู่เจ้าเห็นบ้านบ่ บ่เห็นนะ บ่มีบ้านจักหลังเลยแม่นบ่ทุกคน นี่ล่ะที่ออมสินน่ะ เลือกที่จะเฮ็ดเป็น EP EP ไปเพื่อให้ทุกคนน่ะเบิ่งตาม เบิ่งท้องถนนนะคะ ของสกอตแลนด์เขาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ก็สิถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะ ประมาณนี้เลยเห็นบ่ค่ะ มีแต่ฟาร์มเนาะ มีแต่ทุ่งนา มีแต่ไอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงแกะอิหยังจั่งซี้นะ นานๆจะพ้อบ้านเสียทีนะคะ จั่งใดนะคะ คลิปนี้นะคะ ออมสินนะคะก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาพ้อกัน EP หน้าจ้ะ ไปลุยกันต่อไปจ้ะ